ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EAYLOEI GAMEMER นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีกิจกรรมดีๆนะครับข่าวดีมาบอกเพื่อนๆนะครับ ที่ทางเซิร์ฟไทยนะครับ จะมีการแจกนะครับ skin และฮีโร่ฟรีนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ หรือกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆนะครับ จากทางช่องของเรานะครับ หลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะครับ เนื่องด้วยภารกิจค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผมมีข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆชาว ROV นะครับ ที่ทางเซิร์ฟไทยนะครับ เขาได้ แจ้งมานะครับว่าจะมีการแจกฮีโร่และ skin ฟรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขามีแจก skin ฟรีอะไรบ้าง skin ฟรีตัวที่1นะครับ เป็น skin ฟรีที่เราสามารถเลือกรับได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ในส่วนของ skin ฟรีนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนะครับ นั่นก็คือชวนเพื่อนรับ skin ฟรีนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ พอเข้าไปปั๊บนะครับ เราจะสามารถเลือก skin ได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมเลือกไปแล้วนะครับ โดยผมเลือกเป็นไฮยาเตะนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ มี skin ตั้งแต่ limited นะครับ เป็น skin legend นะครับ แล้วก็ limited สีเขียวนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกรับได้นะครับ จาก skin นะครับฟรี 5v5 นะครับ โดยการทำกิจกรรม เพื่อนๆสามารถนะครับทำกิจกรรมนะครับ โดยการ ขอให้เพื่อนช่วยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ หลายๆกิจกรรมนะครับที่มีการแลกโค้ดกันนะครับสำหรับคนไหนที่นะครับ อยากให้เพื่อนช่วยนะครับ ผมแนะนำว่านะครับให้ดูตัวนี้นะครับ ขอให้เพื่อนช่วยนะครับ ซึ่งมันจะ บอกว่าเราจะต้องให้ใครช่วยนะครับ ได้กี่คะแนนต้องเป็นเพื่อนในเกมนะครับ เท่านั้นนะครับ อย่างคนไหนที่ไม่ค่อยได้เข้านะครับ มันจะเยอะมากนะครับ อย่างเพื่อนผมนะครับ66 ก็มีนะครับ ที่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็จะได้คะแนนเยอะนะครับ ในตัวนี้ นะครับ เราก็จะ ไปถึงจุดหมายได้เร็วนั่นเองนะครับ ในส่วนต่อไป skin ที่2นะครับที่เราจะได้กันทุกคนเลย นั่นก็คือ skin ของคลิกซี่ นะครับ เป็น skin นี้นะครับเห็นไหมครับ เป็น login รับ skin ฟรีนะครับ วันที่ 1 เดือน 5 นะครับ คือเดือนหน้านะครับ จนถึงวันที่ 7 เดือนหน้านะครับ สามารถ login รับ skin ฟรีได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ skin ฟรีของคลิกซี่เป็นยังไง นะครับ skin ฟรีของคลิกซี่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ในส่วนของ skin ของคลิกซี่นะครับ
อารมณ์เสียอยู่เหรอ มาคุยกับคลิกซี่สิ
ตัวนี้เลยนะครับ เป็น skin ระดับ limited นะครับ สีเขียว นะครับ ไม่มี effect skill นะครับ ไม่มีท่า warp ท่าเต้นนะครับ เป็น skin ที่ค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้ ออกสีฟ้าๆนะครับ โทนสีฟ้าๆตัวนี้นะครับในซีซั่นนี้นะครับ มัน buff นะครับสำหรับความสามารถของคลิกซี่ขึ้นมานะครับ โหดมากนะครับ ตึงเลยนะครับในเลนกลางนะครับ ถ้าไปเจอนะครับ พวก Diamond Commander นะครับ ส่วนมากชอบเล่นกันนะครับ เราไปดูอีกตัวหนึ่งครับ skin ฟรีเหมือนกันนะครับ แต่ skin ตัวนี้นะครับ เป็น skin นะครับประจำซีซั่นนะครับ rank ประจำซีซั่นนี้นั่นก็คือมูราด นะครับ ในส่วนของมูราด นะครับ โดยถ้าเราเล่นนะครับ จนถึงนะครับ 10 ครั้งนะครับ แล้วอยู่ตั้งแต่เลเวลนะครับ อยู่ rank Gold นะครับ Gold 5ขึ้นไปนะครับ เราก็จะสามารถรับ skin ได้นะครับ ในส่วนของตัว skin นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของมูราดนะครับ skin นะครับนี้นะครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับมูราด นะครับค่อนข้างสวย เรามาดูกันครับในส่วนของ skin มูราดนะครับ skin นี้เลยครับ เป็น skin rank นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวย นะครับ ออกโทนสีขาวๆนะครับ ราชาทะเลทรายนะครับ ใน skin ของเขานะครับ skin นี้นะครับ ไม่มี effect skill นะครับ เป็น skin ธรรมดานะครับ เป็น skin rank ธรรมดานะครับ แต่ค่อนข้างสวยนะครับ แต่เขามีนะครับ ในส่วนของตกแต่งนะครับ ชุดตกแต่งนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ในส่วนของ ฮีโร่อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เราจะได้นั่นก็คือกิจกรรมนี้ครับ กิจกรรมอัปเดตนะครับ หลายๆ คนทำไปแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ทำไปแล้วนะครับ โดยเขาจะแจกฮีโร่นะครับ ซึ่งฮีโร่ก็มีดังต่อไปนี้ครับฮีโร่ที่เขาจะแจกก็จะมีเตียวเซียนนะครับ มูราด คาเฟนี่ ฟอเรนติโน แล้วก็แอดเน็ตนะครับ ซึ่งแต่ละตัวนะครับ เขาก็ แจกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะครับ หรือว่าถ้าใครมีครบแล้วก็ได้รับลูกแก้วไปนะครับผมมีครบแล้วนะครับ ก็จะเป็นลูกแก้ว นะครับ ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ โดยนะครับกิจกรรมนี้นะครับก็ทำภารกิจนะครับ ทุกวันถ้าใครยังไม่ได้ทำนะครับ อันสุดท้าย 60 ครับแป๊บเดียวเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็มี login นะครับ เข้าร่วมโหมด 55 ทำลายป้อมนะครับ แล้วก็ เล่นหลังอัปเดตก็คือวันนี้นะครับ วันแรก นะครับ ส่วน ฮีโร่นะครับใหม่ที่เข้ามานะครับ เป็น ฮีโร่สาย fighter นะครับ สาย fighter นั่นก็คือใบจานนะครับ ฮีโร่ตัวนี้เลยนะครับ ที่เข้ามาใหม่ เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างโหดนะครับค่อนข้างโหดนะครับ ถ้าดูแล้วนะครับใบจานตัวนี้นะครับเพื่อนๆลองไปซื้อมาเล่นนะครับส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับเดี๋ยวจะต้องลองหัดดูนะครับ โอเคครับสำหรับ วันนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาอัปเดตสำหรับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ